สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์นะคะ
เอาคิดจั่งใดแหน่มาถ่าย
<laughs> ถ่ายคลิปนะคะ นี้เรามากินหมูกระทะนะครับวันหยุดน้องกล้องนั่ง กับเสี่ยกล้องนะคะ แล้วก็เสี่ยไก่
เอาชุดไหนอ่ะจัมโบ้ไหมสามร้อยแล้วก็ครอบครัวบอกขยับเก้าอี้หน่อย
ได้ สั่งมาเลยแล้วแต่
จัมโบ้
ครับ เอาโค้กครับ
ไม่มีเนื้อ ไปกินเดียว
เอาตามนั้นเลย
เอาเอาจัมโบ้เนาะ
อ่า
เอาเนี่ย
ครอบครัวเลยเหรอ อันนี้ต่างกันยังไงคะเนี่ย อันนี้น่าจะแถมน้ำ แถมน้ำแถมน้ำโอเคครอบครัวน้ำจิ้มเหมือนกัน
โอเคเอาห้าร้อยก็ได้ อุ้ยน้ำจิ้มน่าอร่อยมาก
จะมีข้าวผัดกับเฟรนช์ฟรายนะคะ แต่ว่าจะไม่มีในนี้ อ๋อแถมใช่ไหมครอบครัว
อ๋อหมายหมายถึงว่า
สั่งเพิ่มได้
สั่งเพิ่มได้พวกข้าวผัด พวกเฟรนช์ฟรายแบบ upsell เพิ่มนี่ไง
สั่งในราคาครอบครัวเหรอ
ไม่ ไม่หมายถึงว่า
หัวเรอทำไมเนี่ย
เมนูมีอีกแต่หมายถึงว่ามันไม่มีในใบเมนูถ้าอยากกินข้าวผัดข้าวอะไรเงี้ย
แล้วเขาบ่น้อ
ฮะ แล้วเขาบ่เนาะ <laughs> กลายเป็นว่าแล้วเขาบ่เนาะ เอาก็สั่งข้าวผัดมาติล่ะ
บ่ได้ว่าหยังเดะ
แม่แม่แต่มันมันก็ไหลอยู่แม่แต่ว่ามันต้องลบ ลบคลิปแต่
ไปไปไป
บ่สามารถเบิ่งย้อนหลังได้
อืม
แม่ติ๋ม
ขอร้านให้
ได้
เออแม่จิม
ได้ แม่ติ๋ม
นี่ ไม่
นี่ครับ อาพี่คุยกับแม่ดวง
แม่นงพรเหรอ
แม่ดวง
ฮัลโหลครับแม่ ไอเตมสวัสดีครับพ่อบุ้ยสวัสดีครับ
แม่
ครับผม
แม่
เอาแม่ถ้าที่ใด
ถ้าได้ อ๋อ
แม่เลย
แม่แม่มาแม่มาทำด้วยก็ได้นะใช่
เบอร์ศูนย์แปดแปด
ได้ครับเพราะ แต่อามทาเล่นๆเฉยๆอามลบออกหมดแล้ว ใช่ อ๋อน้องน้อยอยู่ไสครับแม่
ลืมเบอร์พี่ตุ้ย
อ๋อ อ๋อรักษารากฟันอ๋อ อ๋อ ไม่สวยเลยเหรอครับ แม่สวยตลอดแม่ดวงพรอ่ะ อ๋อ แม่นกน้อยอยู่แถวไหนครับ อ๋อ อืม พาน้องมากินหมูกระทะ อ๋อ ครับ มานะแม่เดี๋ยวให้น้องแป้งทำให้ครับ ครับ ได้ครับแม่บอกสอนครับบอกสอนเบิร์ด ครับ ครับ แมนแมน แมน ครับ ครับ ได้เลยครับ ครับแม่เช่นกันครับผม ได้ครับ ครับ เอาเสียงสอบใส่ไหมนะ เหรอ
เห็นแล้ว
โอเควันที่สิบแปด
เพราะว่า ไหนบ่มี
ไม่กินหมูกระทะนะ ไอ้อ่านตอนที่กายร้องเพลงอัน ร้องเพลงขอบคุณแฟนๆไอ้กำลังอันนี้ ไอ้กำลังไปเลื่อนรถไงเขาที่ฟอร์ดพิมพ์มาในกลุ่มไง เขาจะออก
ทำน้ำซุปนี้อร่อย
นี่นะคะมากินกับน้องกาย แล้วก็น้องก้องคนน่ารัก คลิปนี้เอาไว้สำนีเดี๋ยวพี่น้องบ๊ายบาย กินหมูกระทะก่อนนะคะ